สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลายเกมเศรษฐี คือ แต่อันนี้เราก็ได้มาเจอกับ EVO Bambina นะทุกคน เป็นแค่เวอร์ชัน EVO เราคิดว่าเราน่าจะ มีโอกาสชนะเขาอยู่มั้งนะ แต่ก็ไม่แน่นะทุกคน อันนี้เราก็คือเราจัดชิ้นนี้มาเราก็น่าจะกันได้ในระดับหนึ่งนะ เอาเล่นลายนี้เหรอ ถ้าเกิดเขาเล่นลายนี้ของเขาก็มีอะไรบ้าง มีหมวกไบเกอร์กระต่ายนะ มีแพทดับเบิลวิง มีกอลฟ้าหลุมดำ แล้วก็สุดท้ายเป็นแปลนเข็มหมุดสปายนะ พลาด แบบนี้ก็เสร็จเรา ไปไหมล่ะ ไปไหม ไปนะ เมื่อนางเลือกที่จะไป เราก็ต้องเลือกที่จะ แบบนี้เราก็ต้องเลือก ถ้าเป็นสำหรับเบมบิน่านะทุกคน คือมันไม่ได้เป็นการที่โจมตี เราก็เลือกอันนี้ได้เลย เราไม่จำเป็นต้องเลือก ไอ้ที่เป็นโล่นั้นก็ได้นะ หลายคนอาจจะรู้แล้ว แต่บางคนอาจจะไม่รู้นะ นี่ ไอ้จะเรียกว่าอะไร ขัง ไอ้ผนึกโซ่ตรวนไปหนึ่งครั้งนะ โดนนะ โดน แจกไหม เลือกโล่หรือเปล่า เลือกอะไร อ้าว เลือกไม่เลือกโล่ด้วย แบบนี้ก็สวยนะสิ แล้วก็เตะไป มาดูว่าจะเตะไหม เตะด้วยนะ นางตุยแล้วทุกคน คือตามหลักแล้วเดทอาจจะต้องมีแปลนนะ แต่นี่คือเราไม่มีก็ได้ทุกคน โอ้โห เสียดายจริง คือไม่ต้องห่วงนะ มันวาร์ปไม่ได้ เอาไม่ผุด ไม่ผุด เมืองนางไม่ผุดนะ ยังไง ลงคุกไปอีกหนึ่ง เบิ้ล10ไป ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ คือเราน่าจะตกเมืองตัวเองนะ แต่ไม่เป็นไร นางก็น่าจะตุยอยู่ ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย คือไม่มีอะไรวาร์ปเลยเหรอเนี่ย อย่าเตะก็แล้วกันทีนี้ สาพอ ถอยหลัง ไม่ต้องใช้คุกกี้ให้เปลือง ยังไงนางก็ตุยแต่นี้ แจกมา แบมบิน่าก็แบมบิน่าเถอะโดนตีนไปหนึ่งครั้งแล้วก็โดนพื้นที่ไปอีกหนึ่ง จะเหลือเหรอ อย่าเบิ้ลพอเบิ้ลเกิน แต่ก็น่าจะตุยอยู่ดี หายไปซะ ยังไม่ตุยนะ แต่ก็ยอมขาย สงสารนางเหมือนกันนะ โอ้โหนางยังไม่ยอมแพ้นะทุกคน ไม่แน่นางอาจจะชนะเราก็ได้นะ ถ้าผุดนี่คือโดนขังคุกนะเธอ ไม่โดนขังคุกด้วย โอ้ย คือไอ้นี่คือออกมาทำไม วิกตอรี่ตั้ง 95% มัน auto แล้วทุกคนมัน auto แล้ว คือเราลืมดูไปนะว่าเมื่อกี้มันมีเนรเทศด้วยนะ ลงคุกไปเสีย วาร์ปไหม คอยยิงระเบิดก็พอ มันโดนขังคุกแบบนี้ก็สวย ทำอะไรไม่ได้หรอก แจกมาซะดีๆ 10แบบเบิ้ลเนี่ยทีวีอยากให้เบิ้ลนี่ไม่เบิ้ลนะ ขังคุกอีกทีหนึ่งนะดูออกไหม ขังไหม ตุยไหมยอมไหม โดน โอ้โหยังไม่ยอม 9 ลงตรงนี้ไป ยอมไหม ยอม ตัวเดิมไหมเนี่ย ขอส่งนางอีกทีนึงนะ ไม่ใช่ตัวเดิมนะทุกคน ก่อนอื่นเราต้องไปกระจายแลนด์มาร์ค ผมลืมไปนะว่ามันไม่ใช่เกาะลอยฟ้าทุกคน แต่มันคือ เดท ลืมไปจนได้ แล้วก็ลงคุก คือความสามารถของเดทอ่ะ มันมีแค่กลับหลังนะ แต่มันไม่มีให้ลงให้เลือกลงไง ผมก็ลืมไปเฉยเลย แล้วแปลกคือทำไมต้องเจอแต่เบมบิน่า คือไม่เข้าใจ ฮะ มีน้องหมาด้วย ว้า มาดูทางคุกไหม มาดูดิ เตะไหม แล้วก็ลงตรงนี้ ยอมเลยเหรอ แต่นี้เจอฮันเตอร์พิว ฮันเตอร์พิวนี่บอกเลย ไม่ต้องทำอะไรมาก อย่าสร้างเมืองก็พอ ถ้าเกิดเราเป็นเดทนะ แค่นี้แหละ ทีนี้ก็รอให้นางอย่างเดียว มันจะทำยังไงมาดูกัน เราก็ไม่ทำอะไรเราก็ลุ้นขังคุกอย่างเดียวนะ ถ้าเกิดเราไม่เบิ้ลคือเราตายผมบอกแค่นี้แหละ พื้นที่ต้องออกด้วยนะ สาม หนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้ง ยอม โอเค แต่นี้ก็เจอกับเดทด้วยกันนะ โอเค เดทเล่นเป็นคนแรก คือเล่นแบบเดทแบบ โอ้ยท้ายแล้วเนี่ย เออ สเต็ปเดทแบบไม่มีแปลนยาง เดี๋ยวนี้เขาเล่นแบบคล้ายๆกันนะ แต่เขามีแปลนยาง เขาก็เอาหมวดดีชาร์จ แต่ของเราเป็นหมวดระเบิดนะ มาตรงนี้เลย ทีนี้เราก็ต้อง เราได้เล่นทีหลังยังไงเราก็ได้เปรียบอยู่แล้ว เรายังเบิ้ลได้นะ ยังไงก็ตุยแบบนี้ ยังไงยังไง ไม่ยอมก็ต้องยอม เหมือนเกมอวยยังไงแปลกๆ แต่นี้เจอกับ Hunter Prill นะ ไม่รู้ว่า Hunter Prill จะช่วยอะไร ก็เหมือนเดิมนะทุกคน เวลาเจอ Hunter Prill เราก็ไม่ต้องสร้างเมืองอะไรเลย มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก มันมีรูนกระต่ายไหม ไม่มีซะด้วย แบบนี้ก็ยิ่งดีนะ มาดูกันเลย
排糖衣。没得几呀。
ไม่เหี่ยวสวยทางหรอกเอโจวังก็ถามพ่อใดแล้ว ยังไงยังไง ยิงระเบิดไปแล้วหนึ่ง คือผมไม่อยากให้ยิงระเบิดอย่างหนึ่งก็เพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องอันนี้ไงทุกคน ยิงจรวดไปบ้านเราไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าวาร์ปเราก็วาร์ปไปยังเมืองตัวเองก็ได้นะ เอาลองวาร์ปตรงนี้เผื่อจะได้แบบ ขังคุกด้วย ดีนะที่มันออก เราต้องเบิ้ลนะ เราใช้ แต่นี้เราไม่ได้ใช้คู่ขี้ แต่นี้เราต้องใช้แล้ว เอาโดน เตะไปหน่อยลูก เตะ เตะหน่อย โอเคโดน ต้องใช้แล้วล่ะพี่ ยอม แต่ห้องจ๋าเป็นแค่เย่ๆอะไว้ไง โอเคทุกคนตอนนี้เราเจอกับเมเรียลนะ ผมจะบอกว่าเมเรียลอะเดท ไม่ได้กลัวเหมือนกัน แต่เดทกลัวแมงกะพรุน แม้เดทจะไม่ได้กลัว เดทอาจจะไม่ได้กลัวไอ การทอยผ่านแต่เดทก็กลัวการขังคุกนะ
每个人是太别了，都。
เมเรียว มีรองเท้าติดปีโคนะ มีกอลอยฟ้าเนรเทศ
都。
หืม
那是他太别了。
รถแถก็หนูรถตกไกลบางเคยมาทาฟ้า มันพยายามจะขังคุกเรานะ คือเมเรลมันมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบมันได้เปรียบเราคือมันทอยของมันอะเยอะมาก การทอยของมันนี่คือแบบเยอะเยอะจริงๆทุกคน กลัวอย่างเดียวตอนนี้กลัวมันขังคุกเรานี่แหละ เฮ้ยโดนเอง เป็นยังไงล่ะ ดรอปเหรอ มาลงตรงนี้นะ ของเราทีเดียวขัง ให้มันรู้ไปว่าใครโหดกว่ากันโอ้เบิ้ล10ด้วย อีกทีหนึ่งระหว่างแมเรียวกับเดธ เหมือนเกมมันจะอวยยังไงแปลกๆ หรือว่าเราโหดเกินไป ลงไปอีกหนึ่ง ยอมไหม ยอม เมเลี้ยวก็เมเลี้ยวเถอะ แต่นี่เจอพี่ครูนะทุกคน โอเค เราได้เล่นเป็นคนที่สองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี มันไม่มีคอสตูมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ โอ้ยไกลจังซาดูดากูได้ เป็นถึง เขาเรียกว่าอะไร ราชาอีกา ต้องมาแพ้กับตัวกากาแบบเดฟ ก็ ไม่รู้จะบอกยังไงนะ การ์ดนี้มันอยู่ที่คนเล่น วาร์ปไหม วาร์ปนะ ลงตรงนี้ทุกคน มันก็ฉลาดนะ แล้วก็เบิ้ล12ไป โดนสาไปเป็นยังไงล่ะ อย่า10พอ โอเค โดน ครูก็ครูเถอะ ต้องสยบให้กับเดท 3ให้ได้ ออก5ไม่เป็นไร ต้องโดน หายไปซะ เป็นไงล่ะ แต่นี้เจอตัวใหม่ของเรานะทุกคน ฮอลัส เราจะทำยังไงดี มาตรงนี้ก่อน เลือกโล่ก่อนนะ มันจำเป็นจริงโล่อะ ถอยหลังหน่อย โอเค เราจะเลือก 9 จากนั้นเรามาตรงนี้เลย โอเค อยู่ตรงนี้เลยทุกคน โดนนะ โดนนะ มันจะมาหาเรานะ ทางชัวร์จะแล้วบอกว่า เอาเธอก็ทางหลังชุดเราไปแม่เนี่ย มีเกียร์จางล่าก็โดนหลังเลยมีเกียร์ อันล่างวางปอ นัวแกงนั่นแหละ นัวแกงมันก็ตะการหนีไปอะเยอะ เนียนเป็นออโต้ด้วย ทีนี้คือถ้ามีแปลนยานนี่เป็นอะไรที่ดีมากเลยทุกคน น่าจะโดนอยู่ น่าจะตุยอยู่นะ ตุย ทุกคนเห็นไหม โหดเกิน โอเคทุกคน คือขนาดตัวใหม่ก็คือแบบยังเอาไม่อยู่อะ ลองคิดดูโหดขนาดไหน แต่นี้เรามาดูตาสุดท้ายว่าเราจะเจอใคร แน่นอนว่าเราต้องชนะ อ้าว แซนดี้ เราได้เล่นก่อนด้วย คือแซนดี้ความสามารถคืออะไรนะ ทีนี้รู้หายนะตัวเองเลยทุกคน เบิ้ล 10 ให้ได้นะลูก ไม่เบิ้ลด้วย ดูเว็บแรกก็วาร์ปมาเลยทุกคน อ้าวต่างคนต่างพื้นที่ว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้มันจะสาบหุ่นกระบอกนะ
มันเสียไปเสียที่อ่ะ
โยโย่ เมื่อกี้ก็ อย่าทำฉันสิเพื่อน มันจะลงมือตัวเองและจะดูดเรานะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายออก ให้พี่ชนะแบบสวยๆเถอะเพื่อน มา
那，
โอ้ย
那个他去了，
จะก็ถามโคเราบนลีเหรอเนี่ย
他来有啊，那个给他打了来。
เอารองเท้าเราเรา ทางเกียวตะบ่
不让他碰。
ทางเกียวตะ
โอ้แล้ว他们来嘞，
เอาทางมังคลาย
那你叫啊不？别别别。
可以安排的，那个头可以弄的，啊这个过个个了嘛，就推到阿强为那嘛，
我你叫阿姨。
你家里就不多了。
我买那个白骨外边了，人家家白骨没得乖乖，刚落来忙啊。
没就该不下多一呢。
啊，这就弄来。
啊可以，啊可以给啊，他了嘛来。
侬了门南家上外网了，我找网了。
会年你错嘛，那的可以哎哎对头一点呢。
你就别去了呗，你了别那个玩了呢。
那讲来吧那个。
啊，为了没个为也给没会不路也没不让那干早也的对别。
เห็นไหมทุกคน เดทก็เดทเถอะเห็นไหม ตัวใหม่ก็ตัวใหม่ก็เอาไม่อยู่นะเซตนี้เซตไม่ใช้แปลน สำหรับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะทุกคน แต่ว่าเป็นไง
你要把装哪里呢？
เดี๋ยว ต้องขออภัยในเสียงแทรกแล้วก็เสียงที่ เป็นเจ้าของภาษาของผมด้วยนะ ก็อาจจะมีแทรกเข้ามาบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นผลอะไรกับ การสตรีมของเรานะโอ้ได้งูด้วยงูตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ด้วยเลยทุกคน โหดไหมทุกคนลีก้าวตายไปได้อย่างสบายเลยนะ อย่าลืมกันนะทุกคนเซตนี้เท่านั้นนะต้องเซตนี้เท่านั้น สำหรับใครที่ไม่มีต้องบอกว่าใครไม่มีชิ้นนี้ก็สามารถใช้ ชิ้นนี้แทนก็ได้นะ จะว่าชิ้นไหนดีเนี่ย ชิ้นที่เขาแจกอะ โดนแดงอะมันจะเหมือนโดนแดงเลยใช้โดนแดงก็ได้นะ โดนแดงอยู่นี่ใช้ชิ้นนี้ได้นะทุกคนชิ้นนี้มันแจก แต่ว่าตัวจริงๆตัวที่ดีกว่าก็จะเป็นโดนแดงส่วนเนรเทศก็อาจจะใส่เป็นหมวกเนรเทศแทนก็ได้นะ ใส่เป็นหมวกเนรเทศแทน ก็ได้ แล้วก็ขังคุกก็ ใส่เป็น ขังคุกไอตัวนี้ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอา เราก็อาจจะใส่เป็นขังคุกอย่างอื่นแทนก็ได้ ขังคุกมันก็มีอยู่หลายอย่างโดยเฉพาะตัวนี้นะ หรือว่าถ้าตัวนี้มันทับกับไอตัวโดนแดงตัวนี้ใช่ไหม เราก็สามารถไปใช้ตัวอื่นได้อย่างเช่นแบบ ไอ้โล่ในประเทศไอ้ชิ้นนั้นก็ดีเนี่ยชิ้นนี้ก็สามารถใช้ได้นะ คือมันก็ไม่ได้ต่างกันมากแค่มันอยู่สลับที่กันแค่นั้นเองส่วนสาบก็สามารถใช้หมวกหุ่นไล่กาอะไรก็ได้ทุกคน หรือว่าใช้ชิ้นนี้ก็ได้นะไอ้หมัดในประเทศ ซึ่งชิ้นนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ชิ้นไหนนะ เนี่ยใช้ชิ้นนี้ก็ได้ เราต้อง adapt หรือขังคุกชิ้นนี้ก็ได้นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะหลีกก้าวตาแบบไม่แพ้เจอตัวใหม่ก็ตัวใหม่ก็ตัวใหม่เถอะก็เอาไม่อยู่นะ